ครับ
ครับผมสวัสดีครับผมพลอยมงคลจอมเมืองศรีครับ
ไฟท์เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณสามอาทิตย์ได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
จอมเมืองศรีครับ
ก็อยู่ที่
คลองโยงนครปฐมครับ
อ่ะอยู่ที่นั่นเลยเนาะและอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั้ง
ก็มีเพนดาวมีเนนิดมีเนี่ยพี่พี่น้องในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
สิบเก้าครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าฝีมือครับ
ว้าวันนี้เลยต้องมาเจอคู่ปรับเก่าใช่ไหมเนี่ยเพชรซีรีล่าสุดเลยที่ต่อยกันไป
ครับก็
ใช่ไหมวันนั้นเป็นไง
ชนะเขามาครับ
พลิกชนะเขาด้วย วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
เอ่อต่อต่อเข้าปอนด์หนึ่งครับผมร้อยสิบสองร้อยสิบสามครับ
อ๋อแต่วันนี้ต่อยเวทร้อยสิบสามเนาะเพราะไปพลิกชนะเขาก็เลยเป็นเวทร้อยสิบสามเลยเขามวยสไตล์เลยนะ
ก็ มวยบู๊ดุดันครับ
อ่ะวันนี้มาเจอกันใหม่คิดว่าวันนี้ย้ำชัยชนะเขาได้ไหม
ได้แน่นอนครับ
ไม่ให้เกิดเลย อืมวันนี้ร้อยสิบสามเมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ขาดจุดสองครับ
มาขาดจุดสองก็คือมาสบายเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมย้ำชัยชนะเลย คุมมากี่กิโล
ประมาณเกือบเกือบหกกิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
สี่สิบห้าสิบครั้งครับ
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับผม
เด็กสุรินทร์อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเชียร์ผมด้วยนะครับผมพลอยพลอยมงคลจอมเมืองศรีครับผม
วันนี้พร้อมเอาชนะใครนะ
ครับผม
อ่ะวันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ
สวัสดีครับผมมอดเพชรไม่ได้เจ็ดแปดเก้าครับ
ไฟนี้เราซ้อมมากี่วัน
ก็เดือนหนึ่งเต็มๆเพชรยินดีครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย ก็อยู่ที่เดิม
ครับ
มีใครไปช่วยเป็นผู้บังคับซ้อมไปนี้
ก็เพชรดำสมรักน้อยธนูเพชรครับ
กับพวกพี่น้องในค่ายอยู่เนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่เนี่ย
ครับผม ยี่สิบห้ายี่สิบหก
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
เจ็ดสิบครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็ฝีมือครับผม
วันนี้ต้องมาเจอไปสองภาคเคยต่อยกันมา
ครับ เคยต่อยกันนานนะครับเมื่อประมาณสามปีทั้งหมดต่อยสามยกครับ
อืม สามยกเนาะวันนั้นเป็นไงตอนนั้นที่เจอ
ก็แพ้ครับ
เคยแพ้เข้ามาแต่สามยกห้ายกนี่ยังไม่เคยเจอกัน
ครับผม ยังไม่
วันนี้มาเจอกันห้ายกเขามวยสไตล์นะ
ครับ เขาเข่าครับ
วันนี้มาเจอห้ายก
ครับผม
วางเกมวางแผนให้ดี
ก็ไม่รีบครับผมออกเน้นๆเอาครับ
ค่อยๆตามสไตล์อ่าล่าสุดต่อยไว้ที่
ที่สมุยครับ
ไปที่สมุยอันนั้นห้ายกใช่ปะ
ครับ ห้ายกครับ
เป็นไงบ้าง
แต่ ต่อยได้ต่อยได้ประมาณยกครึ่งครับ
เพราะว่า
เป็นลมครับผมบูบครับ
เราเหรอวันนั้นเหรอ
ใช่ครับ
อืมเลย อันนั้นก็เลยยกเลิก
ครับยกเลย
วันนั้นเวทเท่าไหร่ต่อยอยู่
ร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบวันนี้ต่อยร้อย
สี่สามครับ
สี่สามเมื่อเช้ามาไงลดเท่าไหร่
ลดจุดสามครับ
จุดสามผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟได้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับผม ก็เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
แต่วันนี้ไม่มีอาการแล้วนะเช็คเรียบร้อย
ไม่มีครับ เช็คกับหมอเรียบร้อยแล้วครับเลยกลับมาชกได้ครับผม
ปกติแล้วนะ อ่าคุมมากี่กิโล
ประมาณห้าหกโลครับ
ต่อยมวยไทยมาของเราหลัก
ก็สองร้อยครับ
คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็วันนี้ฝากพี่น้องแฟนหมัดแฟนมวยช่วยเชียร์ ผมมรเพชรแล้วก็ทัศน์บอลธนสุพงศ์นะครับสองจากค่ายมวยเพชรยินดีครับผมเต็มที่แน่นอนครับผม
เอาเอาชนะนะอ่ะโชคดีครับ
ครับ
สวัสดีครับผมพานพยัคฆ์ค่ายพยัคฆ์ภูหลวงครับผม
ไฟท์เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาสองอาทิตย์ได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พยัคฆ์ภูหลวงครับ
อยู่ที่จังหวัด
จังหวัดเลยครับ
มีใครเป็นคู่บ้องซ้อมแล้วมั้ง
บัลลังก์เงินแล้วก็เพลิงพยัคฆ์แล้วก็พี่ๆเพื่อนๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุ
อายุสิบแปดครับผม
สูงเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าเออหกหกสิบห้าหกสิบหกครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
อ่ะวันนี้เราต้องมาเจอกับเพชรเทวดาเคยต่อยกับเขาไหม
ครับผม ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายังได้ดูยัง
ครับ ดูแล้วครับ
เขามวยสไตล์
เขาเป็นมวยเดินเบียดเกมเปิดเกมเรื่อยๆครับ
อ่ะวันนี้มาเจอกันนะ
ครับผม
วางเกมวางแผนให้ดี
เรื่อยๆตามสไตล์ตัวเอง
อ่าล่าสุดต่อยไว้ที่
ต่อยไว้ที่ อาร์ ดับเบิลยู เอส ราชดำเนินครับ
อ๋อวันนั้นเป็นไง
แพ้น็อกครับ
อ๋อนั่นสามยกเนาะแล้วอย่างห้ายกอ่ะก่อนไป
ครับผม
อาร์ ดับเบิลยู เอส นั่นห้ายกต่อยไว้ที่
ชนะอยู่ราชดำเนินครับ
ที่นี่วันนั้นต่อยกับ
ลำน้ำโขงครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะน็อกยกสาม
อ๋อชนะลงไปด้วย
ครับผม
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ต่อย ร้อยสามสามสองครับ
วันนี้ต่อยร้อยสามห้าเลยเนาะ
ครับผม
เมื่อกี้ลองสอบหนักจ้า
สอบแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
มาขาดจุดหกครับ
ออกมาขาดมาสบายเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะเอาแพ้มาเดิม
พร้อมครับผม
คุมมากี่กิโล
ผมมาสี่กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
ประมาณห้าสิบกว่าครั้งครับ
คนจังหวัด
คนจังหวัดสมุทรสงครามครับ
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากแฟนคลับจังหวัดสมุทรสงครามและจังหวัดเลยช่วยเป็นกำลังใจให้ผมวันนี้ผมจะเอาชัยชนะกลับให้ได้ครับผม
อ่ะขอโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ
โอเค
สวัสดีครับผมประชาธานกอดีครับครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ก็ซ้อมอยู่ตลอดครับซ้อมอยู่เกือบเดือนนะครับ
อืมมันมีรายการอยู่ที่
รายการวันนี้ครับผม
อ๋อของเรานี่รายการเราเลยเหรอ
ใช่ครับรายการผมครับ
อืมแล้ววันนี้เลยต้องมาเจอกับคู่ปรับเก่าเลยเป็นลูกเรือ
ครับ
เขามาแทนใช่ไหม
เข้ามาแทนครับ
อืมก็เจอมาล่าสุดเลย
ครับ
วันนั้นก็ต่อยที่นี่เป็นไงวันนั้น
นั้นผมก็ชนะพี่เขามา
ชนะพี่ก็มาด้วยวันนั้นก็ต่อยเวทร้อย
ร้อยสามสาม
สามสาม เวทเท่ากันเนาะ
ครับ
ตอนนี้ต่อยร้อยสามสามกับร้อยสามสี่
ใช่ครับ
เมื่อเช้ามาเป็นไง
มาขาดไปจุดหนึ่งครับ
ออกมาขาดจุดหนึ่งโอ้ยสบายร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็สมบูรณ์แข็งแรงเต็มร้อยครับ
จริงๆเราต่อยกับใคร
จริงๆต่อยกับมูคองครับ
อ๋อถอนไปก็เลยเปลี่ยนดึงเป็นลูกเรือมาแทนก็ไม่เป็นไรคิดว่าวันนี้ย้ำชัยนะได้ไหม
ก็ คิดว่า
เพราะเรามวยในรายการนะ
ใช่ครับ
อืม
ต้องได้ครับ
ไม่ให้เกิดเลยนะ ได้คุมไหมไฟนี้
คุมคุมมาครับ
ประมาณ
คุมประมาณห้ากิโลกว่า
ต่อยมวยไทยมาของเราตอนนี้หลักเท่าไหร่นะเป็น
หลักร้อยครับ
ร้อยบวกเนาะคนจังหวัด
คนกระบี่เลยครับ
เอาฝากช่วยช่วยแฟนคลับด้วย
ก็ฝากคนกระบี่เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับไฟต์นี้ผมก็จะทำให้
วันนี้
เต็มที่และกลับทำให้ดีกว่าเดิมแน่นอนครับ
อ่ะวันนี้ขอโชคดีนะครับ
สวัสดีครับผมเพชรสองภาคศิษย์เจริญทรัพย์ครับ
ไฟท์เราซ้อมมากี่วัน
ก็เดือนนะครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซ้อม สามอาทิตย์ครับ
อืมก็ซ้อมอยู่ที่สิทธิ์เจริญทรัพย์ที่ปทุมที่เดิม
นาน ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วมีใครช่วยไปคุ้มบอลซ้อมตอนเนี้ย
ก็บูคองครับ
ก็พวกน้องๆในค่ายช่วยกันใช่ไหม
เพชรสังคมเยอะอยู่ครับในค่าย
อืม ตอน ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบเจ็ดครับ
สูงเท่าไหร่แล้ว
ร้อยแปดสิบ
น้ำหนักปล่อยน้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
หกสิบ เก้าโลครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็มวยเข่าครับ
อ๋อวันนี้เราต้องมาเจอกับมรดกเพชรเนาะเคยต่อยกับน้องไหม
ใช่ เคยครับเมื่อนานอยู่ครับสามยก
อ๋อต่อยสามยกเป็นไงบ้างตอนนั้นที่ต่อยกัน
ใช่ ต่อยสามยกผมชนะ
อ๋อเคยชนะมาแต่ห้ายกยังไม่เคยเจอกัน
ยังเลยครับ
อันนี้ห้ายกเนาะ
ใช่ครับ
อ่าวันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่เราไว้
ร้อยสี่สามปอนด์
สี่สามเลย
ใช่
เมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
พอดีครับผ่าน
อ่ามาผ่านเรียบร้อยและล่าสุด
มาเมื่อเช้าเกินอยู่จุดสาม
อืม ก็เข้าห้องน้ำก็ผ่านเลย
ใช่
ล่าสุดเราต่อยที่ไหนไว้
รังสิตครับ
วันนั้นต่อยกับ
เอ่อ
จำได้ป่ะเป็นไงชนะหรือแพ้วันนั้น
ชนะครับ
ชนะคะแนนเหมือนกันเวทเท่าไหร่วันนั้นที่เรา
ร้อย
ร้อย
สี่ห้า
สี่ห้าวันนี้ร้อยสี่สามเนาะก็เลยลงมาหน่อย
ใช่
ร่างกายตัวนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับผม
คุมมากี่กิโลไฟนี้
อะไรนะ
คุมมากี่กิโลได้
คุมมาประมาณสี่กิโลเอง
ต่อยมวยไทยมาของเราหลักร้อยบวก ได้เนาะ
ได้ครับ
คนจังหวัด
สุราษฎร์ครับ
อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับไฟต์นี้เต็มที่แน่นอน
อ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ
นะครับ
เดี๋ยวเรา
ครับผมเพชรนิพนธ์บอรุ่งโรจน์ครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ก็ สองสามอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรสี่หมื่นครับ
แต่อยู่ที่เดิมเลยที่นครมีใครเป็นผู้ฝึกซ้อมตอนนี้
ก็เพื่อนเพื่อนพี่ๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบเอ็ดครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบแปด
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอผู้สิงห์เนาะไม่เคยต่อยกับเขาครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายังได้ดูยัง
ไม่ครับ ก็ศึกษาแล้ว
เขามวยสไตล์
เมื่อก่อน
วันนี้มาเจอภูสิงห์วางเกมวางแผนไงดี
ก็ได้ได้ครับรอดูบนเวทีครับ
ตะ อ่าล่าสุดต่อยไว้ที่
ที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
ต่อยครับเอ่อดินนาตองครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะ
ชนะคะแนน
ครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
ตอนนั้น ร้อยสิบ
ร้อยสิบหกวันนี้ต่อร้อยสิบห้าแล้วต่อเขาปอนด์หนึ่งด้วย
ครับ ครับ
ไหวไหม
ไหวครับ
ไม่มีปัญหาเนาะอย่างร้อยสิบห้านี่บีบไหมหรือพอดีพอดี
ไม่ครับ
พอดีพอดีถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาเกินนี้นี่ครับ
ประมาณเท่าไหร่ได้
มาเกินสักหนึ่งปอนด์ได้
ก็มาวิ่งเหมือนเดิมนะยืดเส้นยืดสายตอนเช้า
ครับผม
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มแล้วครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโล
สามสี่กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
ห้าสิบหกสิบ
คนจังหวัด
สงขลา
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องชาวสงขลาฝากเป็นกำลังใจผมด้วยครับ
วันนี้เต็มที่เอาชนะนะอ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ
ครับผม
ครับผมก้าวหน้าโรงเรียนกีฬาโคราชครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
สองสามอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
โรงเรียนกีฬาโคราชครับ
ก็ที่โรงเรียนกีฬาเลยมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างอยู่นั่นตอนนี้
มีเพื่อนๆค่ายครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
สิบเจ็ดครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบแปด
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ประมาณหกสิบครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกุหลาบขาวเนาะ
ครับ
ยังไม่เคยต่อยเขา
ครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งกันต่อยเขายังได้ดูยัง
ดูแล้วครับ
เขามวยสไตล์
มวยเตะขาต่อยหมัด
วันนี้มาเจอกุหลาบขาววางเกมวางแผนไงดี
ต่อยฝีมือครับต่อย
ตามสไตล์เราเนาะล่าสุดต่อยไหนมา
ต่อยอยู่โคราชครับ
ที่โคราชนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ปล่อยครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนนครับ
แพ้คะแนนวันนี้เลยมาราชดำเนินนะวันนี้ช่างต่อยเนาะ
ครับ
วันนี้ต่อยเวทร้อยยี่สิบสอง
ครับ
ถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
เกินครับ
เกินประมาณเท่าไหร่ถ้าเกิน
ประมาณเกือบปอนด์หนึ่ง
ก็มาวิ่งยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่เอาชัยชนะกับค่ายนะ
ครับ
คุมมากี่กิโล
ประมาณสามสี่โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ประมาณห้าสิบปีครับ
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
เด็กสุรินทร์อ่ะฝากช่วยช่วยแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่น้องชาวสุรินทร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะนะ
เต็มที่ครับ
อ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ
ตอนนี้ผมผู้สิงห์คลองสวนพลิสอนครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
เดือนหนึ่งเต็มๆอคำอินครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย ก็อยู่ที่สิงห์บุรีที่เดิมเลยแล้วมีใครช่วยเป็นผู้ซ้อม
ครับผม ครับที่ เพื่อนๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุ
ยี่สิบเอ็ดครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปด
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเพชรนิพนธ์เคยต่อยเขาไหม
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ก็ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์
ก็มวยทุกรูปแบบครับ
อ่ะวันนี้มาเจอเพชรนิพนธ์เนาะวางเกมวางแผนให้ดี
ครับ ก็เรื่อยๆครับ
ตามสไตล์
ครับ
มีอะไรจะแก้ไขวุฒิบดีเนาะล่าสุดต่อยไว้ที่
ครับผม ต่อยราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
ต่อยกับญี่ปุ่น จำไม่ได้นะครับ
วันอ่ะเป็นไงวันไหน
ชนะคะแนน
ชนะคะแนนไปวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบห้า
ร้อยสิบห้าวันนี้ต่อยร้อยสิบห้าแต่ร้อยสิบหกเขาเขาต่อเราปอนด์หนึ่ง
ครับ ครับ
ของวันนี้ร้อยสิบหกเลยเมื่อเช้าชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ห้าผ่านครับ
มาผ่านเรียบร้อยร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มที่ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโล
สี่ห้าโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
ห้าสิบกว่าไฟครับ
คนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับ
ฝากชาวศรีสะเกษเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับวันนี้เต็มที่ครับครับ
วันนี้เต็มที่นะโชคดีก่อนครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับผมดาบแรกเกียรติชัยครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
เดือนหนึ่งครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกียรติชัยชัยครับ
ก็อยู่ที่เดิมเลยกำแพงเพชรมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมตอนนี้
เพื่อนเพื่อนพี่ๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุ
ยี่สิบครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบสี่ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าแปดห้าเก้า
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยบู๊
วันนี้มาเจอทัดนะไม่เคยต่อยกับทัดครั้งแรกเลย
แต่
ศึกษาเกมต่อยทัดยัง
ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์
มวยฝีมือครับ
อ่าวันนี้มาเจอทัดวางเกมวางแผนให้ดี
ก็เดิน
ตามสไตล์เลยล่าสุดต่อยไว้ที่
ดำเนินครับ
อ่าวันนั้นต่อยกับใคร
แต่ที่มัจจุราชครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนไปวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบสี่ครับ
ร้อยยี่สิบสี่วันนี้ต่อร้อยยี่สิบสามเนาะเมื่อเช้าช่ำสอบหนักแล้วเป็นไง
เกินอยู่ปอนด์หนึ่ง
บอลหนึ่งก็เดี๋ยวมาวิ่งยืดเส้นยืดสายร่างกายไฟนี่กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะเอาใคร คุ้มมากี่กิโลไฟนี้
สองสามโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ยี่สิบ
คนจังหวัด
ตากครับ
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากทุกคนที่เชียร์ผมด้วยนะ
วันนี้เต็มที่นะ
เต็มที่
อ่ะโชคดีขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับผมกุหลาบขาวสมรักครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ซ้อม สองอาทิตย์ได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซ้อมเยอะครับ
อยู่ที่จังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเรามั้ง
มีพี่ๆนะครับ
ตอนนี้เราอายุ
อายุสิบหกครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกเจ็ด
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าแปดห้าเก้าครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เตะขาต่อยหมัด
วันนี้เลยต้องมาเจอก้าวหน้าเนาะ
ใช่ครับ
เคยต่อยเขาไหม
ยังครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครับผม ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์
มวย มวยเท้ามวยเตะ
อ่ะวันนี้มาเจอก้าวหน้าวางเกมวางแผนให้ดี
ครับผม เรื่อยๆครับ
ตามสไตล์เนาะ
ครับผม
แล้วล่าสุดต่อยไว้ที่
ต่อยไว้ที่รังสิต
วันนั้นต่อยกับ
แต่เพชรอนุรักษ์ครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะน็อกครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
เพราะนั้นเวทร้อยยี่สิบเอ็ด ครับ
วันนี้ร้อยยี่สิบสองเนาะ
ครับ
เมื่อเช้าช้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
อ่าผ่านครับ
มาผ่าน
ครับผม
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครมาเดิม
ใช่ครับ
คุ้มมากี่กิโล
ผมมาสี่ห้าโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
หกสิบเอ็ดไป
คนจังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากแฟนมวยทาง ร้อยเอ็ดช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมเต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้ อ่ะขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ ครับ
สวัสดีครับผมเพชรเทวดาสมยรักครับผม
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
อาทิตย์กว่าครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายมวยสมยรักครับผม
อยู่ที่จังหวัด
บ้านหนองแกนตำบลสาเหียอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม
มีใครเป็นผู้เฝ้าซ้อมเราบ้างตอนนี้
ก็มีสารวัตรกำนันแล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆในค่ายครับผม
ตอนนี้เราอายุ
อายุยี่สิบปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยเจ็ดสิบสาม
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
หกสิบแปดหกสิบเก้า
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับผม
วันนี้จะต้องมาเจอคมพยัคฆ์
ครับ
เคยต่อยเขาไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย
ครับผม
ศึกษาเก่งกันต่อยเขายัง
ศึกษาแล้วครับ
เขามวยสไตล์
ก็มวย เตะ
อ่ะวันนี้มาเจอคมพยัคฆ์
ครับผม
วางเกมวางแผนไงดี
ก็ไปดูบนเวทีครับผม
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ต่อยไปที่นี่นะราชดำเนินไว้ต่อยกับลำน้ำโขงววัฒนสุพงศ์
วันนั้นต่อยใคร เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนนครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
เวทร้อยสามห้าเนี่ยครับ
ก็เวทนี้เลยวันนี้ก็เวทเดิม
ครับผม ครับผม
เมื่อเช้าสอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ผ่านนะ
มาผ่านแล้วเรียบร้อย
ครับ
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะนะ
เอาชัยชนะครับ
คุ้มมากี่กิโล
แปดโลกว่าครับผม
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
สี่สิบกว่า
คนจังหวัด
บ้านหนองแคนตำบลเสาแหอำเภอหนองฮีจังหวัดเลยครับผม
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเชียร์เพชรเทวดาด้วยครับวันนี้ผมจะสู้ให้เต็มที่ครับผม
อ่ะขอให้โชคดีก่อนครับโอเค
ครับผม
ครับสวัสดีครับผมทันบอกว่าจะส่งครับ
ไฟท์เราซ้อมมากี่วัน
เดือนกว่าได้
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรยินดีครับ
แต่อยู่ที่เดิมมีใครช่วยเป็นคู่ปล้ำซ้อมตอนนี้
มีเพื่อนๆในค่าย
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
อายุยี่สิบเอ็ดครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆมวยสไตล์อะไรครับ
หกสิบสามครับ ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอดาแบร์ไม่เคยต่อยกันมั้ง
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยเนาะศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ก็ศึกษาแล้ว
เขามวยสไตล์
มวยหมัด
วันวันนี้มาเจอดาแบร์วางเกมวางแผนให้ดี
ก็เรื่อยๆตามสไตล์
อ่าล่าสุดต่อยไว้ที่
ร้อยที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับ
พี่สาวทองครับ
เป็นไงวันนั้น
แพ้นอก
แพ้ไปพลาดโดนแตกด้วยใช่ไหมเลยพลาดแพ้นอกไปวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบสามนี่
ก็เวทนี้เลยวันนี้ต่อยเวทเดิมเมื่อเช้าซ้อมหนักแล้วเป็นไง
มาเกินประมาณสองปอนด์
ก็เดี๋ยวมาวิ่งยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมแจ้งเกิด
ผมมา
เอาชัยชนะนะคุ้มมากี่กิโล
หกเจ็ดโลได้
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
เจ็ดสิบกว่า
คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับ
ก็ฝากพี่น้องบุรีรัมย์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
อันนี้
ทำให้เต็มที่ครับ
อ่านี่คุณเอกต้องทูด้วยขอให้โชคดีก่อนครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับผมดีเล็กมอลใจเพื่อนครับ
ไฟท์เราซ้อมมากี่วัน
สองอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
มอลใจเพื่อนครับ
อยู่ที่จังหวัด
นาที่ว่าครับ
มีใครเป็นคู่บอลซ้อมบ้างอย่างนั้นตอนนี้
นาเตาครับ
อืมแล้วก็เพื่อพี่ๆในค่ายชื่อกันเนาะ
ก็ แซ่บ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
อา อายุสิบแปดครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบกว่า
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าสิบเอ็ดนะห้าสิบห้าสิบ
มวยสไตล์อะไรครับ
เดินบัว
อ่ะวันนี้จะต้องมาเจอขุนหาญเนาะ
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกับเขา
โอเค
ครั้งแรกเลย
แซ่บ
ศึกษาเกมมาต่อยยังได้ดูยัง
ได้ดูมาแล้ว
เขามวยสไตล์
ฝีมือ
วันนี้มาเจอขุนหาญนะ
ครับ
วางเกมวางแผนให้ดี
เดินบวกเนี่ย
ตามสไตล์เลย
ครับ
ล่าสุดต่อยไปที่
ล่าสุดต่อยเวทครับ
ที่ไหนนะ
ต่อยนาที่ครับ
อันนั้นช่างต่อยหรือปล่อยต่อย
ช่างต่อยเหมือนกันนะ
เวทเท่าไหร่
ร้อย ร้อยสอง
ร้อยฮะ
แบก
ร้อยแปดเหรอ
ร้อยห้าสิบเอ็ดกิโล
อ๋อแต่วันนี้มาต่อยร้อยเวทร้อยหกเนาะ ได้กำไรปอนด์หนึ่งด้วย
ครับ
เมื่อเช้าสอบหนักยัง
เอาละ
เป็นไงบ้าง
พอดีครับ
มาพอดีมาสบายเลยร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
สมบูรณ์
วันนี้ก็พร้อมมาชนะเอาค่ายนะ
ครับ
คุ้มมากี่กิโล
ผมมาประมาณสองกิโลสามกิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
สามสิบกว่าครั้ง
คนจังหวัด
นาราธิวาสครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
เป็นกำลังใจผมด้วยครับดีเล็กมอลใจเพื่อนครับ
วันนี้เต็มที่นะอ่ะขอให้โชคดีครับไป
ครับ
ครับผมคุณหาร อาทิตย์บางรักครับ
ไฟนี้เราซ้อมมากี่วัน
สามนาทีครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
การจนบุรี
ก็อยู่ที่การที่เดิมและอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นครูบาสอนแล้วมั้ง
ครับ ก็มีพี่น้องกับครู
อ่าแล้วพวกที่พี่ๆที่อยู่นั่นช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุ
ยี่สิบสองครับ
สูงเท่าไหร่
ตัวว่ายี่สิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าสิบเอ็ด
มวยสไตล์อะไรครับ
เอ่อตั้งรับก็ได้ครับติดเดินก็ได้
อ่ะวันนี้จะต้องมาเจอกับตีเล็กเนาะเคยต่อยกับเขาไหม
ไม่เคย
อันนี้ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งกันต่อยเขายัง
เอ่อก็เป็นเป็นมวยเข่า
อ่ะวันนี้มาเจอตีเล็กวางเกมวางแผนให้ดี
ก็วางแผนมา
อ่าก็ล่าสุดต่อยไว้กับใคร
แล้วกับบ็อกเฟโก้ครับ
ที่
ราชดำเนิน
เป็นไงบ้าง
เสมอครับ
เสมอวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่ร้อยห้า
ร้อยสี่ร้อยห้าวันนี้ต่อยร้อยห้าเนาะแล้วต่อเขาหนึ่งปอนด์ด้วยไหวไหม
ร้อยครับ
เมื่อเช้าสอบหนักยาง
ยังครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาดร้อยห้า
น่าจะมาเกินครับ
มาเกินก็มาวิ่งกันนะยืดเส้นยืดสายร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
พร้อมเลยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมแจ้งเอาชนะเนาะ
ครับผม
คุมมากี่กิโล
สามโลกว่า
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
หกสิบกว่าครั้ง
คนจังหวัด
ศรีสะเกษ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับด้วยนะ
ฝากช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้นะครับ
วันนี้
เต็มที่ครับ
อ่ะขอโชคดีขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับเพชรรุ่งเรืองสจารวนครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ก็ประมาณอาทิตย์กว่าครับ
อืมเราซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายพอหลักบุญครับ
ออกมาซ้อมที่บอกบุญเนาะ
ครับ
มีมีใครอยู่นั่นเป็นคู่เป้าซ้อมตอนนี้
ก็เยอะครับพวกบริหารพวก
ครับ กับพวกพี่ๆน้องๆที่นั่นช่วยกันตอนนี้อายุเท่าไหร่เรา
ปังตอน ยี่สิบหกครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
หกสิบห้า
มวยสไตล์ไหนครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้จะต้องมาเจอคู่ปรับเก่าเนี่ยเพชรจุลธาน
ครับ
เพิ่งเจอกันไปล่าสุด
ครับ
วันนั้นเป็นไง
ก็แพ้ปลายๆครับ
ไป ไปแพ้ไปไปวันนั้นต่อยเวียดร้อย
ร้อยสามสอง
สามสองวันนี้ต่อยร้อยสามสี่เขาต่อยเราปอนด์หนึ่งเนาะร้อยสามสามร้อยสามสี่
ครับ
เมื่อเช้าสอบหนักยัง
สอบแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
ก็มาวิ่งนิดหน่อยครับ
ไปยืดเส้นยืดสายหน่อยนึงร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะคืนนะ
ครับ
พร้อมมาแจ้งเกิดด้วย
ครับผม
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ไม่ค่อยเยอะครับวันนี้เพราะว่ามามาแทนทั้งคู่ครับ
อ๋อยกคู่มาจริงๆเรามีรายการอยู่ไหม
ครับ มียี่สิบเจ็ดครับ
อ๋อยี่สิบเจ็ดเลยยกมาวันนี้ทั้งคู่เลยอืมก็เลยแบบปล่อยๆมาด้วย
ครับ ครับ
ต่อยมวยไทยเราหลักเป็นร้อยบวก
ครับ
คนจังหวัด
จังหวัดศรีสะเกษครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับฝากพี่น้องชาวศรีสะเกษครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ วันนี้แจ้งเกิดครับ
อ่ะวันนี้ขอโชคดีก่อนครับ
ครับผม
ครับ
ครับผมเพชรศิริปานิวัฒน์มวยไทยครับ
ไฟนี้เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาสองเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายสถิตปิยะครับ
อยู่ที่
จังหวัดสกลนครครับ
อยู่ที่นู่นเลยและอยู่นั่นมีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมเรามั้งครับ
ครับ มีครูชัยชนะคำสิงห์ครับ แล้วก็เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆในค่าย
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
สิบแปดครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบสี่ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าสิบสามครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครบเครื่องครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอพลอยมงคล
ครับ
เคยต่อยกับเขาไหม
เคยครับ
กี่ครั้งแล้ว
ครั้งหนึ่งครับ
วันนั้นเป็นไง
แพ้คะแนนครับ
เคยแพ้เขามาแพ้เขาแบบไหนเบียดกันหรือว่าขาด
เบียดกันนิดเดียวครับ
อ๋ออ๋อไปเบียดกันวันนั้นต่อยกันเบียดเท่าไหร่
ร้อยสิบสาม
ร้อยสิบสามก็เบียดนี้เลย
ครับ
วันนี้ก็ร้อยสิบสามเหมือนเดิมเมื่อเช้าซ้อมหนักยัง
ครับ สอบแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
ผ่านครับ
มาพอดี
ครับพอดี
ก็เดี๋ยวรอช่างจริงอย่างเดียวเนาะ
ครับ
และล่าสุดต่อยใครไป
ต่อยกับพรมงคลครับ
ก็คนนี้เลยเหรออ๋อวันนี้มาแก้มือเลยคิดว่าวันนี้เอาคืนได้ไหม
ครับ ครับ ก็ขึ้นได้ครับ
มั่นใจเลย
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโล
คุมมาสองกิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ยี่สิบเจ็ดครับ
คนจังหวัด
สกลนครครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับฝากชาวสกลนครแฟนมวยสกลนครฝากเชียร์ฝากให้กำลังใจด้วยครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะนะ
ครับ
อ่ะขอให้โชคดีขอบคุณครับ
ครับ
โดยดีเจจ๊อบ เมืองอำนาจ